Buddha, Buddha.
<laughs> สวัสดีครับ Yeah, let's do it.
กูเรียนวิชาชีวิตที่สอนให้อดทนมันบอกว่ามึงจะเติมแค่ไหนในบางเวลาให้มึงอย่าสู้คนกูอยู่ในโลกที่แบ่งออกบนล่าง ชีวิตกำลังจะตายมึงเสือกมองไม่เห็นค่า ให้มึงลองลงมาลาสบายในอำนาจ ให้มึงลองไม่มีอะไรใครอยู่ข้างมึงบ้าง จาก 12 to 16 กูไม่เคยบอกว่าคนจริงเวลานั้นกูผ่านมาเยอะกูเลยรู้ใครคนจริง กูอยู่ในซี back to the train I am new wave need to my way วิชาชีวิตกูสำเร็จมาหมดแล้ว ให้มึงนั่งลงไปพวกกูไม่คุยกับมึงแล้ว ชีวิตกูมันเทรงตั้งแต่16แล้ว พวกมึงมันแค่กระจอกที่บอกว่าผ่านมาหมดแล้ว แล้วกูยังเรียนวิชากับจานแสวงจากบึงกาฬจากฉะเชิงเทราลาดยาวลาดพร้าวลาดกระบังลาดฉมังลันต่อรามคำแหง
เออ ชีวิตกูยังอีกเยอะไอ้สัตว์ ฟังท่อนต่อไปเลยดีกว่า Yeah เอ้ย ในวันที่ใจมันยังท้ออยู่ซ้ำซากมันเป็นวันเดียวกันที่ไม่มีใครมาเคียงข้าง ชีวิตที่ขึ้นตรงมันยังเลื่อนลงมาข้างล่าง แต่ยังโชคดียังมีเงาอยู่เคียงข้าง และกูไม่มีวันที่กูจะท้อหรอกถึงไม่ยังได้เรียนกับข้อสอบ กูไม่ค่อยสนใจคำพ่อบอกแต่ตอนนี้กูโคตรกระจอกเลย วันนี้มันไม่ใช่วันสุดท้าย ปล่อยชีวิตกูให้มันบุกไป วิชาชีวิตกูกูลุยมาสุดใจ ไม่เคยลืม ว่ากูผ่านมากับใครชีวิตกู ใครมันจะเข้าใจคนเดียวทุกนอนตื่น I to go the fight.